ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข <coughs> รัฐบาลไทย ของพ่อเซียนเพ็งพี่น้อง ครับมือวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปด รัฐบาลไทยออกพี่น้องห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์ เลขล่างก็ออกห้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่นะครับของพ่อเซียนเพ็งพี่น้อง ครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดรัฐบาลไทยพ่อเซียนเพ็งพี่น้อง บนล่างวิ่งเจ็ดกับห้า สังเกตชุดวิ่งพี่น้องหนึ่งศูนย์สามหก ครับ วันนี้พ่อมาจับคู่ให้บนพี่น้อง บนห้าศูนย์ห้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์ ไปออกล่างตรงๆนะพี่น้องเนาะห้าหนึ่ง นะครับส่วนล่างสามเจ็ดสามหกหกเจ็ด บอมาพี่น้อง
นี่มอไซค์
ครับแต่ว่าเลขวิ่งนะพี่น้องเนาะ สายวิ่งสายหลุดได้ทั้งบนทั้งล่างเลยได้พี่น้องเจ็ดกับห้านะครับ
เบิ่งรถอยู่หน้าบ้านนี่บ่
เอาเมื่อนี้มาแล้วพี่น้อง
นี่
ครับเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับ หนึ่งกุมภา โอ้สิบหกแล้วพี่น้องเนาะ สิบหกกพ ครับ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยพ่อเซียนเพ็งนะครับ บนล่างพี่น้อง บนล่างวิ่ง หกกับเจ็ดนะครับ ครับส่วนเลขชุดวินเพิ่นพี่น้อง สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า เจ็ด หกนะครับ ครับชุดวินพี่น้อง ครับวันนี้จับคู่เลยพี่น้องเด้อ เด่น หกสี่ หกห้า หกเจ็ดนะครับ ลองพี่น้อง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ สี่เจ็ดนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เด่นรองนะครับ ครับ ครับวันนี้เลขสามตัวพี่น้อง เลขสามตัวสี่หกห้า สี่ สี่ห้าหกนะครับ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับสิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ด ครับชุดวิ่งกับสี่ศูนย์ห้าเจ็ดหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเด่นหกสี่หกห้าหกเจ็ดพี่น้อง รองศูนย์เจ็ดศูนย์สี่สี่เจ็ด ครับเลขสามตัวกับสี่หกห้าสี่ห้าหกเนาะพี่น้องเนาะ เอาพอพันไว้อย่าลืมนะพี่น้องเริ่มมักสอบตัวเด็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆกันนะครับ เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม